แล้วก็เคลียร์หน่อยเดียวคือเก่าน่ะ เออ เราไปเคลียร์หน่อยเนี่ย เขาออกอีกตัว เพราะว่ามันผ้ายางมันเหลือหลาย
มาบ้านสวน ชาวบ้านเขาเลี้ยงวัวเขาปลูกหญ้า เลี้ยงวัวกัน เราน่ะเลี้ยงหมา หมาดื้ออีกต่างหาก นะ มาดิมาดิ ไม่ต้องไปหากินหญ้านะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเดี๋ยวกูเกิลเข้าบ้านไปลูกไปไปเร็วเร็ว มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุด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  ใส่สายจูงก่อนถ้าไม่ใส่เราไม่เดิน คุมไม่ได้ ดื้อตามใจตนเอง กินหญ้าแล้วเห็นไหม กินหญ้าโอ้วัวกินหญ้าเหรอพ่อบอกว่า ชาวบ้านเลี้ยงวัวพ่อเลี้ยงหมากูเกิลก็เลยกินหญ้า <laughs> กูเกิลก็เลยกินหญ้าเลยอ่ะกินกินไอ้เกิลเป็นวัวเนี่ย วัวนมวัวหนองโพ กินหญ้า นั่นนั่นนั่น นู่นนู่นนู่นหญ้านู่นกอใหญ่ๆนู่นนั่น
ฮอดโรงเรียนพุ่นตั่ว
มันก็ยังกินไม่เป็นอีก ปวดท้องถึงได้กินหญ้าเครียด
มันต้องหอนหม้องเก่ามัน
ถ้าเครียดแล้วกินหญ้าเลย กินกินกินเองกินเองไม่ป้อนแล้ววันนี้ อยากจะเป็นวัวเนี่ยแสดงตัวให้เป็นวัวสิกิน <laughs> ไม่ได้เรื่องเลย ไอ้หมาเจ้าเล่ห์ ไปกลับบ้านไป กินกินกิน